สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ พอดีเดินทางมาหาปู่ไชยวานเนาะพี่น้องนะครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับผม มารับชมนำกันว่าปู่ขึ้นกระดานให้บ่นะครับ วันนี้วันที่ 24 ธันวาคม 2566 พอดีพ่อเพิ่นเขียนให้นะครับ เขียนใส่มือให้ นี่บ่ ถูกบ่
แม่น
นี่บ่
เออ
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 ตัวนี้เลย
เออ
โอ้ เอาเลยเลยบ่ โอ้ ท่านผู้ชม หาได้โชค เอาจังใดจังว่าลงรถพอดีเพิ่นเขียนมาให้นะครับ ขอเงินใส่แน่พ่อเพิ่นว่า <laughs> บ่าวเฒ่าก็เลยให้พ่อเพิ่นเลยครับผม เพิ่นเขียนตัวนี้มาให้ 46 นี่ แม่น ตัวเดียว
เออ
ถืกบ่
เออ ได้เสียสองเทื่อแล้ว
ถูกสองเทื่อแล้ว อ๋อ นะครับผม เอาให้ถืกนะครับเนาะ
เออ
ตัวนี้ตัวเดียวเลย
เออ
โอ้ ตัวนี้ตัวเดียว ท่านผู้ชม
มันเลื่อนไปแล้ว เทื่อคือกัน เทื่อเพิ่น แล้ว
เอาตัวนี้เลยแม่นบ่
แม่น
นี่
เออ เออ
นี่
เออ เออ เออ
เอาครับ ขอบคุณครับ <laughs> เอาท่านผู้ชมหาได้โชคนะครับ จังใดเพิ่นย่างมาแล้วเพิ่นเขียนให้นะครับผม เพิ่นว่าตัวเดียว ตัวนี้ท่านผู้ชม แต่ว่ากระดังคักนี่ครับ 46 นะครับเนาะ เขียนใส่กระดาษแล้วก็มาใส่มือให้บ่าวเฒ่า ก็เลยจับกล้องขึ้นมาถ่ายบ่ทันพี่น้องนะครับ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าพาย่างไปเบิ่งนะครับ ว่าปู่ขึ้นกระดานบ่นะครับผม ครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่านะครับ พาย่างไปเบิ่งว่าปู่ขึ้นกระดานบ่พี่น้องนะครับ งวดที่แล้วบ่าวเฒ่าก็ได้ลงอยู่นี่ครับผม ไปหาปู่สายตัด พอดีปู่ส่งไปให้ปู่สายตัดนะครับ ก็เลยลงนำปู่เพิ่น เขาวิ่ง 5 อยู่ครับ เขาวิ่ง 5 อยู่นะครับ ก็ที่ว่าเจอนะครับ พ่อเพิ่นอาจจะ นี่นะครับ อยู่วัดเห็นบ่ครับผม <laughs> นั่นครับผม เอาหาได้โชคดีพี่น้องเนาะ บ่ว่ากัน เพิ่นมาแล้วเพิ่นว่าขอเงินใส่แน่ว่าซั่นครับ ก็บ่าวเฒ่าใส่มือให้เพิ่นไปแล้วนะครับ เพิ่นก็เขียน เพิ่นเขียนกระดาษให้บ่าวเฒ่าก่อนแล้วพี่น้อง เขียนให้ 46 ใส่ในกระดาษนะครับผม เดี๋ยวพาย่างมาเบิ่ง มาหาปู่ เพิ่นเขียนให้แล้วเพิ่นก็เลยว่าขอเงินใส่แน่ <laughs> หาได้โชคนำเพิ่นนะครับ 46 ตัวเดียวท่านผู้ชมนะครับ เอานะครับ ปู่อยู่บ่นะครับ พ่อเพิ่นอยู่เมื่อกี้นี่นะครับ พ่อเพิ่นไปทางไหนเนาะนะครับผม ท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกันนะครับ ปู่บ่อยู่ท่านผู้ชมนะครับ ครับ โอ้ ลมพี่น้องนะครับ แต่ว่าเป็นสีเงียบๆนะครับท่านผู้ชมครับ ปู่บ่น่าจะอยู่ท่านผู้ชม <laughs> ปู่บ่ได้ขึ้นกระดานเด้อนะครับเนาะ ปู่ไชยวานนะครับผม ปู่ไม่ได้ขึ้นกระดานนะครับผม แต่ว่าท่านผู้ชมนะครับ ปู่ส่งให้ปู่สายตัดนะครับ บ่าวเฒ่าโทรหาปู่แล้วเมื่อกี้นะ ปู่ว่าตอนนี้ไปงานอยู่นำกัน <laughs> อยู่นำกันกับปู่ไชยวานนะครับ ก็เลยให้ปู่ส่งมาให้นะครับผม เอาจั่งเบิ่งนำกัน เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะพี่น้องเนาะ สำหรับปู่ไชยวานนะครับผม แล้วก็ลงรถเมื่อกี้นะครับเนาะ พ่อเพิ่นจะเป็นคนแบบจังไดล่ะพี่น้อง บ่เต็มแน่นะครับผม จะว่าจังไดล่ะ ลงมาเพิ่นแล้วว่าเพิ่นเขียนให้พี่น้อง เขียนใส่กระดาษมาให้บ่าวเฒ่า นี่ครับผม 46 นะครับ หาได้โชคนำเพิ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะอันว่าขอเงินใส่แน่ ก็เลยเอาเงินใส่มือให้เพิ่นแล้วนะครับผม เอานะครับ มาเบิ่งนำกันท่านผู้ชม มาเบิ่งนำกันนะครับ เพราะว่าปู่ไปงานนำกันนะครับ ปู่ส่งมาให้บ่าวเฒ่าแล้วนะครับ เอา นี่ท่านผู้ชมนะครับ เมื่อกี้ได้คุยกับปู่ ปู่ส่งมาให้บ่าวเฒ่าแล้วนะครับ นะครับ ปู่ไชยวานนะครับผม โอ้ <laughs> นะครับ ปู่ว่านั่งอยู่นำกันนะครับ ปู่ไปงานนั่งอยู่นำกันนะครับ ปู่บ่ได้ขึ้นกระดานให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะครับ เอาก็ขอบบุญขอบคุณปู่นะครับ สาธุเด้อ งวดที่ผ่านมาครับ ปู่เน้นที่ 5 ตัวเดียวนะครับ 5 ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ อันนี้แคปหน้าจอพี่น้อง ผู้ใดจะแคปเอานะครับผม วิ่ง 6 ล้านเปอร์เซ็นต์ ปู่ว่านะครับ บน 6 ล้านเปอร์เซ็นต์ 68 86 สามตัว 468 นะครับ น่าจะตัด ผู้ใดมัก 48 ก็ตัดเอานะครับผม ปู่บ่ได้ตัด ปู่ตัดให้แค่ 68 86 เม็ดเดียวนะครับ ล่างวิ่ง 4 นะครับ 49 94 41 14 เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นเลขนะครับ <laughs> จังใดพี่น้อง จะเอิ้นคนบ่เต็มบ่พี่น้อง หรือพ่อเพิ่นกะรู้เรื่องอยู่ดินะครับท่านผู้ชม ลงรถแล้วเพิ่นก็เขียนให้บ่าวเฒ่าเลยนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับ ปู่ไชยวานนะครับผม 30 ปู่อยู่นะครับผม ปู่บ่ค่อยขึ้นกระดานหรอกพี่น้อง อันนี้ปู่ส่งให้ปู่สายตัดพอดีนะครับ โทรไปหาปู่อยู่นำกัน อยู่นำกันนี่ละ ว่าซั่นเจ้าของเพิ่น <laughs> นะ ปู่ก็เลยส่งมาให้นะครับ วิ่งบน วิ่งบน 6 นะครับ ปู่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มั่นใจ 6 นะครับผม 468 นะครับผม 68 86 นะครับ ล่าง วิ่งล่าง ผู้ใดมัก พี่น้อง 48 46 ตัดเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เห็นบ่ครับ ปู่ส่งมาตามนี่นะครับ ถ้าตัดก็จะมี 48 46 นำ ท่านผู้ชมตัดไว้นำ วิ่งล่าง วิ่ง 4 นะครับ วิ่งล่างวิ่ง 4 นะครับ 49 94 นะครับ 41 14 ไอ้ 46 นี่บ่าวเฒ่าเขียนไว้ให้ 46 ของไอ้พ่อที่ลงรถที่เพิ่นเขียนให้นะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวได้ท่านผู้ชมเด้อ อันนี้บ่าวเฒ่าเขียนให้ วิ่งบนวิ่ง 6 ล้านเปอร์เซ็นต์ วงเลย วงตามปู่ให้ได้พี่น้อง วิ่งล่างวิ่ง 4 ครับ เน้นที่ 49 อันนี้ 46 46 นี่เป็นตัวเลขของพ่อนะครับเนาะ เพิ่นยังอยู่นี่แหละครับผม เพิ่นอยู่วัดนี่แหละ จะว่าจังไดล่ะครับ <laughs> คนบ้าเขียนให้บ่พี่น้อง <laughs> เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ ปู่ไชยวานนะครับ 30 ธันวาคม 2566 ครับ วิ่งบนนะครับ ปู่เน้น 6 ลืมวงให้ตัวละพี่น้อง ปู่วงที่ 6 6 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ 468 นะครับ เน้นที่ 68 นะครับ กลับนำ 86 ไอ้ 48 46 บ่าวเฒ่าตัดให้ได้พี่น้องเด้อ วิ่งล่าง 4 49 94 14 41 46 นี่ เลขพ่อที่เพิ่นเขียนให้นะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับผม เอาขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะพี่น้องเนาะ พุ่นละครับ พ่อเพิ่นนั่งอยู่พุ่นนะพี่น้อง นั่งอยู่วัดพุ่นละ จะว่าจังไดล่ะ พ่อเพิ่นจะบ่เต็มจักหน่อยหนึงนะครับเนาะ นะครับ <laughs> พอตะลงรถเพิ่นว่าบ่อยู่ บ่อยู่ บ่อยู่ ซั่นเพิ่นว่านะครับ เพิ่นก็เขียนเลขใส่กระดาษมาใส่มือบ่าวเฒ่านะครับ แล้วเพิ่นก็ว่าขอเงินใส่แหน่ เพิ่นว่า <laughs> สองงวดแล้วเด้ ว่าซั่น บ่าวเฒ่าเอาเงินใส่มือให้เพิ่นละพี่น้อง ให้ได้โชคเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้จะมาหาพ่อเพิ่นอยู่ดอกนะ พ่อเพิ่นนั่งอยู่พุ่นท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวย่างไปหาพ่อเพิ่นนำกัน ลมดีท่านผู้ชม <laughs> ลมแฮงๆ นะครับนะ นะครับผม ไหนพ่อ <laughs> พุ่นครับ พ่อเพิ่นนี่พุ่น <laughs> ถูกบ่งวดนี่ ถูกบ่ ถูกมันมาครับ ตัวนี้เนาะ ให้ถูกนำเด้อพ่อเด้อ เออ ให้เอฟซีเพิ่นได้ถูกนำ เอาพ่อมาพี่ พ่อ พ่อพี่ เออ ให้ถูกนำเนาะพ่อเนาะ เออ ตัวนี้เนาะพ่อเนาะ นี่
เออ เออ เออ
นี่เนาะ
เออ
โอ้ 46 นี่ เอา นะครับท่านผู้ชม
เออ นี่ นี่
เออ หาได้โชคนำพ่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม เอา พ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชมนะครับเนาะ กับบ่าวเฒ่าขออวยพรให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคน สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน เฮงๆ รวยๆ เด้อครับเด้อ นะครับ เอฟซีที่กำลังเดินทางกลับมาบ้านเฮา ให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม มาบ้านเฮาอากาศเย็นสบายดีพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ